สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าของโครงการ EEC กันนะครับ โดยทาง Huawei นะครับ ได้ก่อตั้ง Huawei อาเซียน Academy ในพื้นที่ EEC ด้วยความเชื่อมั่นของเทคโนโลยี ห้าจี ในประเทศไทย รายละเอียดของข่าวนะครับ ติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เป็นรายงานข่าวจากเว็บไซต์ EEC นะครับ EEC รุกเทคโนโลยี ห้าจี นะครับ มีการลงนามความร่วมมือกับ Huawei เพื่อพัฒนาทักษะดิจิทัลรองรับ ห้าจี และเปิด Huawei อาเซียน Academy แห่งแรกของไทยในพื้นที่ EEC นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้เกียรติเป็นประธานในพิธีลงนามความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู เรื่องการสร้างทรัพยากรมนุษย์และระบบนิเวศรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรม ไอ ซี ที สำหรับโลกยุค ห้าจี ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอและบริษัท Huawei เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดพร้อมได้รับเกียรติจากนายหยางชินอุปทูตรักษาราชการแทนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยร่วมแสดงความยินดีและร่วมเป็นสักขีพยานนะครับโดยมีนายคณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกและนายอาเบลเติ้งประธานกรรมการบริหารบริษัท Huawei เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดเป็นผู้ลงนามในครั้งนี้ณโรงแรมสยามเคปินสกี้กรุงเทพมหานคร นายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่าการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ Huawei และการเปิด Huawei อาเซียน Academy ในพื้นที่ EEC ครั้งนี้จะเป็นแรงผลักดันเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทยและถือเป็นหนึ่งในต้นแบบสำคัญสร้างความร่วมมือ สามแกนหลักได้แก่ภาครัฐ ภาคเอกชนและสถาบันการศึกษาเพื่อส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรรองรับเทคโนโลยี ห้าจี ยกระดับขีดความสามารถด้านดิจิทัลของประเทศไทยโดยมีกรอบความร่วมมือที่สำคัญ สี่ ด้านได้แก่ หนึ่ง สร้างฐานความรู้ผู้เชี่ยวชาญและแพลตฟอร์มสำหรับการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี ไอ ซี ที จากการจัดตั้ง Huawei อาเซียน Academy แห่งแรกของประเทศไทยในพื้นที่ EEC ซึ่งจะมีศูนย์ปฏิบัติการภายในมหาวิทยาลัยบูรพาเพื่อเป็นสถาบันฝึกอบรมหลักเพิ่มศักยภาพบุคลากรด้านดิจิทัลของไทย สอง สร้างสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการพัฒนา ไอ ซี ที นำองค์ความรู้และประสบการณ์จากผู้ให้บริการไปยังภาคอุตสาหกรรม เพื่อใช้ ห้าจี ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สาม การฝึกอบรมเสริมศักยภาพด้าน ไอ ซี ที และ ห้าจี ตามหลักการพัฒนาบุคลากรตรงความต้องการ เพื่อสร้างโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้าสู่การฝึกปฏิบัติ สร้างงานรายได้ดี และข้อที่สี่นะครับ สร้างการรับรองมาตรฐานอำนวยความสะดวกแก่อุตสาหกรรมเป้าหมาย นายหยางชินได้กล่าวว่าปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลถือเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเพิ่มผลผลิตและประสิทธิภาพในภาคอุตสาหกรรม โดยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ Huawei ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีได้ทำงานร่วมกับ อี อี ซี เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับเยาวชนไทยผ่านการฝึกอบรมทักษะบุคลากรที่ตรงกับความต้องการ เพื่อช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยในขณะเดียวกันก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยและประเทศจีนให้แน่นแฟ้นขึ้น นายอาเบลเติ้งกล่าวว่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมมือกับสกพอ.ผ่าน เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ และการเปิด Huawei อาเซียนอะคาเดมี่ Huawei มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างรากฐานความรู้ด้านดิจิทัลให้กับเยาวชนไทย ร่วมกับ อี อี ซี และมหาวิทยาลัยบูรพา เพื่อขับเคลื่อนการสร้างทักษะดิจิทัลแบบองค์รวม และการพัฒนาระบบนิเวศที่เชื่อมโยงกันอย่างเข้มแข็ง เพื่อสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างยั่งยืน ทางด้านนายคณิตแสงสุพรรณเลขาธิการ อี อี ซี นะครับได้กล่าวว่าวันนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญจากความร่วมมือระหว่างสกพอ.และ Huawei ผ่าน Huawei อาเซียนอะคาเดมี่ครั้งแรกของไทยใน อี อี ซี การรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่นี้จะทำให้ไทยก้าวสู่การเป็นดิจิทัลระดับอาเซียน ยกระดับให้สังคมเศรษฐกิจปลอดภัยมั่นคงและยั่งยืน ทั้งนี้นะครับทางสกพอ.ได้มอบหมายให้คณะทำงานประสานงานด้านการพัฒนาบุคลากรในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกร่วมกับ Huawei ในการดำเนินการฝึกอบรมพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลแก่นักศึกษาและเจ้าหน้าที่ในภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งเป้าหมายฝึกอบรมบุคลากรด้านดิจิทัลจำนวน หกพัน คน และฝึกอบรมเพิ่มเป็น สามหมื่น คนในระยะเวลา สาม ปี สำหรับการลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้นะครับ นับเป็นก้าวสำคัญของการพัฒนาบุคลากรรองรับเทคโนโลยี ห้าจี ใน อี อี ซี ที่ได้รับความร่วมมือจาก Huawei ซึ่งเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ห้าจี ระดับโลก โดยประเทศไทยได้เปิด Huawei อาเซียน อะคาเดมี่ ต่อจากมาเลเซียและอินโดนีเซีย แต่ของไทยได้ให้ความสำคัญถึงการพัฒนาบุคลากรตรงความต้องการนะครับ หรือ Demand Driven คู่ไปกับการเพิ่มทักษะทางด้าน ห้าจี ใน อี อี ซี เพื่อยกระดับอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ซึ่งในอนาคตจะขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ ทั้งนี้นะครับจะมีการใช้ Huawei Academy ที่ อี อี ซี เป็นต้นแบบ อีกทั้ง Huawei มีประสบการณ์จัดฝึกอบรมด้านดิจิทัลให้แก่หน่วยงานภาครัฐ เอกชน เอส เอ็ม อี และกลุ่มสตาร์ทอัพที่ได้รับการฝึกอบรมแล้วกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คน อย่างไรก็ตามนะครับ ความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นความร่วมมือกับบริษัทระดับโลก ในการยกระดับสร้างบุคลากรดิจิทัลของไทย รองรับการลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชั้นสูง ให้ไทยก้าวสู่ศูนย์กลางดิจิทัลแห่งภูมิภาค เพิ่มความสามารถการแข่งขันทางธุรกิจ สร้างเศรษฐกิจและสังคมให้เติบโตอย่างยั่งยืนอีกด้วย เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคืบหน้าของค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ โดยในวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ให้สัมภาษณ์ว่าได้สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยไปทบทวนอัตราค่าโดยสารโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดง ช่วงบางซื่อรังสิตและช่วงบางซื่อตลิ่งชันเนื่องจากมองว่าการคิดราคาที่รฟท.เสนอมา สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาทนั้นไม่ make sense นะครับ อาทิเช่นช่วงบางซื่อรังสิตระยะทาง ยี่สิบหก กิโลเมตร เก็บค่าแรกเข้า สิบสี่ บาท และคิดตามระยะทางอยู่ที่ สอง บาทต่อกิโลเมตร ในขณะที่ช่วงบางซื่อตลิ่งชัน สิบห้า กิโลเมตร คิดตามระยะทางที่ หนึ่งจุดห้า บาทต่อกิโลเมตร ทั้งนี้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องมีรายละเอียดชัดเจนว่าการคำนวณจากปัจจัยใดต้องตอบได้ว่าเพราะเหตุใดจึงคิดอัตราค่าโดยสารไม่เท่ากันเมื่อเปรียบเทียบกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่คิดตามระยะทางอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดแปด บาทต่อกิโลเมตรเท่านั้น โดยจะให้กรอบเวลาทบทวนอัตราค่าโดยสารใหม่อีกหนึ่งเดือนก่อนนำข้อมูลมาเสนอเพื่อพิจารณาต่อไป นายศักดิ์สยามยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าส่วนของรถไฟสายสีแดงส่วนต่อขยายในเส้นทางต่างๆนะครับจะประกอบด้วยเส้นรังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับระยะทาง แปดจุดแปดสี่ กิโลเมตรวงเงิน หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเส้นตลิ่งชันศาลายาระยะทาง สิบสี่จุดแปด กิโลเมตรวงเงิน หนึ่งหมื่นสองร้อยสอง ล้านบาทเส้นตลิ่งชันศิริราชระยะทาง สี่จุดสาม กิโลเมตรวงเงิน หกพันหกร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทและเส้นสายสีแดงอ่อน Missing Link นะครับช่วงบางซื่อพญาไทมักกะสันหัวหมากและบางซื่อหัวลำโพงระยะทาง ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรวงเงิน สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทรวมแล้วมูลค่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทนั้นคาดว่าจะหาข้อสรุปได้ภายในปีนี้มองว่าหากทำได้ตามแผนจะบรรเทาการจราจรและช่วยการเดินทางได้อย่างมาก นายศักดิ์สยามยังได้กล่าวปิดท้ายด้วยนะครับว่าในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ซึ่งครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีวันสถาปนากิจการรถไฟ ซึ่งจะมีการเตรียมทดสอบเดินรถเสมือนจริง โดยยังไม่เปิดให้ประชาชนได้ร่วมทดสอบ แต่หากหน่วยงานต่างๆ สถาบันการศึกษาหรือภาคประชาชนที่สนใจสามารถทำหนังสือมาที่การรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อพิจารณาจัดช่วงเวลาเปิดให้ทดลองเดินรถที่เหมาะสมต่อไป และจะเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้บริการโดยยังไม่เก็บค่าโดยสารตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และยังไม่มีกำหนดเวลาสิ้นสุดการทดลอง แต่กำหนดเปิดบริการเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบจะอยู่ที่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ